ในลำดับต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเราไปต่อกับบุคคลอีกท่านหนึ่งที่จะมาพบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะขอเชิญพบกับคุณอนันต์กาญจนสุวรรณค่ะ
สวัสดีครับ หลายท่านคงจะจำผมได้นะครับแต่หลายท่านอาจจะเป็นหน้าใหม่ ผมก็เป็นศิษย์เก่า สะพานมัฆวาน ศิษย์เก่า ทุกที่แหละครับที่มีการปราศัย แล้วก็ผลจากการปราศัยหลายๆครั้งที่ผ่านมา ก็ได้รับว่า เป็นส่วนหนึ่งของพวก ท่านพลตรีจำลองศรีเมือง เพราะหมายของตำรวจออกมาว่า นายอนันต์นั้นเป็นผู้ก่อการผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นการในคำฟ้องนะครับเขาใช้คำว่าพลตำรวจตรีจำลองศรีเมืองและพวก ครับผมมีบุญเหลือเกินที่ได้ชื่อคำว่าเป็นพวกกับท่านพลตรีจำลองศรีเมือง เพราะมิเคยบังอาจครับ ในการที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านแบบ เสมือนหนึ่งทีมงานอันยิ่งใหญ่ แต่ตำรวจเขาตั้งให้ครับเพราะผมเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเก้าผู้ต้องหา จังหวัดสงขลานั้นมีสี่คนนะครับ มีหมอเกรียงศักดิ์ แล้วก็มี คุณสมมิตรนะครับ แล้วก็คุณบรรจง แล้วก็ผมนะครับอนันต์กาญจนสุวรรณ แล้วก็ ที่เขาเรียกไปก็ไปให้การไว้แล้วแต่ว่าจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับก็เงียบอยู่ ครับตามที่คุณหมีได้พูดเมื่อกี้ ผมเองก็ขนลุกนะครับตอนผมมานั้นแสงสว่างยังเจิดจ้าแต่ตอนนี้ทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ เรียกว่า ผมอยากใช้คำว่าร่มเย็นมากกว่าคือไม่ร้อนไม่มีฝน ไม่มีพระอาทิตย์ ถ้ามีนะครับถ้ามองเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นพระอาทิตย์ทรงกรด เพราะพิธีอันยิ่งใหญ่ที่มหาพราหมณ์กำลังดำเนินการกับพระพิฆเนศนั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการ ปกป้อง ผองไทยที่รักชาติอย่างแน่นอนครับ ก่อนจะพูดเรื่องอื่นผมจะถามพี่น้องว่า เมื่อสภาประชุมวันนี้ ถ้าเราชนะ หมายถึงว่า สภาต้องแพ้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแพ้หมายถึงว่าสภาชนะใช่ไหมครับ แล้วท่านคิดว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้ และถ้าเราชนะแล้วเขาชนะด้วยจะทำอย่างไร อ่าผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง ผมฟัง คุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์ บอกว่าประเทศไทยนั้นรัฐบาลไทยจะดำเนินการให้เป็นสากล ให้เป็นไปตามทำนองครองธรรมของระบอบประชาธิปไตย ครับ คำพูดประโยคนี้ ทำให้ผมคิดว่าการต่อสู้คราวนี้ เราชนะแน่ และยิ่งเขาเลื่อนนะครับนั่นยิ่งตอกย้ำถึงชัยชนะ แต่ผมกลัวอย่างเดียวพอเราชนะเขาก็พลอยชนะด้วย เอาท่านลองฟังดูนะครับลองฟังดูถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะทำอย่างไร คือพอเราชนะคือสภาไม่รับหลักการ ก็หมายความว่าพันธมิตรชนะ ภาคประชาชนชนะ แต่อย่าลืมเขากำหนดวันยุบสภาเพื่อการเลือกตั้งไว้แล้วในเดือนพฤษภาคม และการเลือกตั้งนั้นเขาต้องการให้ประชาชนชื่นชมว่าการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของประเทศไทยอยู่ที่สภา เมื่อการตัดสินใจระดับคอขาดบาดตายระดับเสียดินแดนนั้นเมื่อสภาตัดสินอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ดังนั้น คณะบุคคลห้าร้อยนี้ถ้าเขาไม่อยากเป็นรัฐบาล ไม่อยากจะให้มีสภา และไม่อยากจะมีอาชีพทางการเมือง มาจากนักเลือกตั้ง เขาก็ต้องตัดสินให้แพ้ คำว่าแพ้คือไม่คำในสภาแพ้และพันธมิตรและประชาชนชนะ ซึ่งเขาจะไม่ได้อะไร แต่ถ้าเขาตัดสินให้สภาแพ้คือไม่ยกมือให้ผ่านและพันธมิตรชนะ ชัยชนะของเขาที่ตามมาคือประชาชนทั้งประเทศเกิดความสำนึกว่าสภานี้มีประโยชน์ สามารถแก้ปัญหาชาติได้โดยสภาลงมติให้อยู่ฝ่ายประชาชน ใครได้ครับ สสห้าร้อยนี่ได้ด้วยใช่ไหมครับ แล้วเขาลงเลือกตั้งเนี่ยเขายิ้มแย้มแจ่มใสไหมครับ แล้วรัฐบาลชุดนี้เขาได้ไหมครับ ทั้งทั้งที่เขาแพ้โหวตในสภาแต่เขาถือว่าเขาชนะใจประชาชน ผมกลัวจะออกแบบนี้ ก็ท่านช่วยคิดกันไว้บ้างนะครับเพราะถ้าออกแบบนี้เราชนะเราแจกใบปลิวเราเหนื่อยมาหกสิบวันแต่พอเราชนะเขาก็ชนะด้วย เขาบอกว่าเขาทำตามครรลองประชาธิปไตย และสภาตัดสินใจอย่างนี้เขาเลยฝ่ายเป็นผู้แพ้แต่เขาเคารพสภาและเขายุบสภาแล้วเขาประกาศวันเลือกตั้งแล้วเขาลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วเขาก็มาปล้นชาติต่อไป ผมฝากให้ท่านคิดไว้ด้วยนะครับว่าชัยชนะของเรา และชัยชนะประชาชนจะมีคนแอบชนะคือคณะสสทั้งหลายและรัฐบาลจะเอาไปหาเสียงครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆท่านจะทำอย่างไร ให้มีการเลือกตั้งไหมครับ อยากให้มีการเลือกตั้งไหม อันนี้ตรงข้ามกับผมอีก ผมเองอยากให้มีการเลือกตั้ง เพราะเงินที่เขากอบโกยไว้โกงกินไว้นี่ครับผมคิดว่าเป็นแสนล้าน ในช่วงหาเสียงสักห้าหกอาทิตย์นะครับสักเดือนครึ่งนี่แหละเงินเป็นแสนล้านนี่จะออกสู่พี่น้องผมออกสู่ประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน ซึ่งเงินที่เขากักตุนไว้ด้วยความชั่วนานานับประการทุกพรรคทุกฝ่าย เขาออกมาจับจ่ายใช้สอยสู่มือประชาชน เงินแสนล้านที่ที่ออกมาก็เพื่อการเลือกตั้ง ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเงินนี้ก็ไม่ออกมา และเมื่อเงินนี้ออกมาและมีการเลือกตั้งท่านว่าดีไหมครับ ท่านว่าไม่ดีนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าดี แต่เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วตั้งรัฐบาลไม่ได้ ดีไหมครับ คือให้เขาลงเลือกตั้งเอาเงินมาหว่านสู่ประชาชนให้ทั่วทั้งประเทศซะก่อน ผมเชื่อแน่ก็เป็นแสนล้านเงินที่ที่ออกมา แต่พอออกมาเลือกตั้งเสร็จแล้วตั้งรัฐบาลไม่ได้ ครับเมื่อตั้งรัฐบาลไม่ได้เงินนั้นก็สูญเปล่า แต่ที่จริงเงินนั้นกลับเข้าสู่เจ้าของมากกว่าเพราะเป็นเงินของประชาชนอยู่แล้วดีไหมครับ เอาท่านตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมเองเพียงแต่ ให้ข้อคิดกับท่านเพราะตราบใดยังไม่เด็ดขาดลงมาเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดต่างๆนานา ทีนี้ผมจะพูด พูดถึงพี่น้องเสื้อแดงสักนิดนะครับ คือหลายคนผมได้พูดคุยด้วยญาติพี่น้องผมที่เป็นเสื้อแดงก็มี ผมอยากจะใช้คำนี้ครับว่า คำว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงนั้นมันเหมือนกีฬาสีในในในโรงเรียน กีฬาสีในโรงเรียนนั้นยังไงเราก็โรงเรียนเดียวกัน เราแบ่งสีกันเพื่อแข่งกีฬา แต่ในระดับชาตินั้นมันรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตายทำลายกันเผาบ้านเผาเมืองกัน ครับสิ่งเหล่านี้มันสุดที่จะรับได้ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง ผมเชื่อแน่ว่าคนที่มีเสื้อไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงสีน้ำเงินหรือเสื้อน้ำเงินเนี่ย ยังดีกว่าคนไม่มีเสื้อ เพราะคนไม่มีเสื้อวันๆเอาแต่ตัวเองกอบโกยหาผลประโยชน์ เอาข้าวครอบครัว เอาข้าวประโยชน์ของญาติพี่น้องตน ไม่ได้นึกถึงชาติบ้านเมือง แต่คนที่มีเสื้อนั้นเขามีแนวคิด มีแนวคิดว่าเสื้อสีเหลืองเป็นอย่างนี้จะต้องดีแน่ เสื้อสีแดงเป็นอย่างนี้เขาคิดว่าเขาดีแน่หรือเสื้อสีน้ำเงินเป็นอย่างนั้นจะต้องดีแน่นั่นคือความคิดของเขา แต่ที่แน่นอนครับ ของใครถูกต้องกว่า อ่าครับ อันนี้เขามาบอกแล้วครับไม่เอาเลือกตั้งนักการเมืองห่วยเซ็งพันธมิตรจากตรังและหาดใหญ่อ่าดีมากครับดีมาก แต่ที่ผมบอกว่าให้มีการเลือกตั้งนั้นคือผมเสียดายเงินที่มันโกงไปเนี่ยได้เอามาสู่ประชาชนเท่านั้นเอง ครับ ทีนี้ เมื่อเรา มองอย่างนี้ คือมองว่า สีเสื้อที่ต่อสู้กันในประเทศนั้น เราไม่ใช่สู้กันให้เสียแผ่นดิน ไม่ใช่สู้กันให้ตกเป็นขี้ข้าประเทศเขมร แต่ถ้าถึงขั้นสู้กันจนกระทั่งว่าต้องเสียเอกราช เสียอธิปไตยของชาติก็เรียกว่าการต่อสู้นั้นผิดกติกาแล้วครับไม่ใช่คนไทยสู้กับคนไทย แต่เป็นการต่อสู้ระหว่าง ขายชาติกับรักษาชาติครับ ครับตรงนี้ผมอยากให้พี่น้องทั้งหลาย ได้ตระหนักว่า ถ้าที่พึ่งสุดท้ายของเราคือสภาใช้ไม่ได้ เราก็ยังมีที่พึ่งอีกนะครับ ที่พึ่งนี้ ซึ่งก่อนจากนี้ผมจะพูดถึงอีกนิดหน่อยครับเพราะว่าเวลามันน้อยนะครับ คือวันก่อนผมได้ฟังศาสตราจารย์พันเอกชวัฒน์พิสุทธิพันธ์ ตอนนี้พันธมิตรลูกหลวงพ่อโสธร กำลังเข้ามานะครับแปดริ้วครับแปดริ้วกำลังยกทีมยกคณะกันมาเป็นทิวแถวเนืองแน่นไปหมดวันนี้เฉพาะในสนามนะครับที่หน้าต่อหน้าผมนี่แหละเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นสุดลูกหูลูกตามีเต็มไปหมดแล้วนะครับในวันนี้ ครับศาสตราจารย์พันเอกชวัฒน์พิสุทธิพันธ์ได้กล่าววันนั้นว่า ในเมื่อเสียมราชพระตะบองศรีโสพล เป็นของไทยมาก่อนและฝรั่งเศสมาชี้ไปว่าเป็นของเขมรนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะชี้เอาคืนทั้งเสียมราชพระตะบองศรีโสพลใช่ไหม มันเรื่องอะไรจะเอาแค่เขาพระวิหารของเราอยู่แล้วเอามาทั้งสามจังหวัดเลยดีไหม และเราอะไรล่ะครับที่เราแพ้เขาอะทหารเราก็ไม่ได้แพ้เขาประชากรเราสติปัญญาความรู้ความสามารถไม่ได้แพ้เขาสักอย่าง แพ้อย่างเดียวคือเรามีขบฏอยู่ในรัฐบาลเราเท่านั้นเอง ครับแต่ถ้าถึงวันสุดท้ายนะครับ ไม่สามารถหนีกฎแห่งกรรมได้ก่อนจะจบนะครับเพราะเวลาน้อยผมจะอ่านกลอนที่ผมเขียนให้ หนังสือพิมพ์เดลินิวเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งคุณกำแหงพลิตานนท์ได้ลงไว้ในเดลินิว และเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณกำแหงด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดมาห้าปีมาแล้วแต่ทันสมัยถึงวันนี้ ผมได้เขียนเรื่องเจ้าแผ่นดิน คุณกำแหงพลิตานนท์นะครับ ได้บรรยายไว้ว่าคนไทยทั้งชาติคงจำกันไปอีกตราบนานเท่านานสำหรับงานฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปีไม่มีอีกแล้วไม่ว่ากษัตริย์พระองค์ไหนในโลกนี้ที่ประชาชนจะแสดงความจงรักภักดีมากมายขนาดนี้ และไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนที่ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์เท่ากษัตริย์องค์นี้ เพื่อจารึกพระราชจิรวัตรของพระองค์ไว้ในหัวใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทย จึงขอนำบทร้อยกรองของอนันต์กาญจนสุวรรณประธานสมาพันธ์ชมรมเกษตรกรแห่งประเทศไทยมาเผยแพร่ให้เป็นที่ปรากฏในหัวข้อเจ้าแผ่นดินดังนี้ท่านลองฟังดูนะครับ <coughs> ผมเขียนกลอนนี้ในวันนั้นคือตอนเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังโบกมือนะครับกำลังโบกมือที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ซึ่งประชากรเป็นล้านนะครับวันนั้น ตาล้านตา ตาล้านตาสารตาสู่พระเนตรพระทรงเดชส่งสายพระเนตรตอบ ช่างอบอุ่นหยุดโลกหมุนหลายรอบคือคำตอบรักแท้แผ่ถึงกัน มือโบกธงมองตรงสู่พระพักตร์ สุดจะหักน้ำตาเกินอดกลั้น พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์ยิ่งตื้นตันน้ำตาพลันไหลพรากจากหัวใจ เพราะพระองค์ทรงรักประชาราษฎร์ หกสิบปีชี้คาดรักยิ่งใหญ่เสวยทุกข์แทนเสวยสุขเพื่อใคร มีผู้ใดเสียสละเท่าราชัน พระองค์คือมิ่งขวัญชาวสยามสง่างามดุจเทพเสวยสวรรค์บำเพ็ญตนทนทุกข์ชั่วชีวันพระมุ่งมั่นแก้ปัญหาปากท้องไทย แก้ฝนฟ้าน้ำดินและอากาศไทยทั้งชาติประจักษ์ผลงานใหญ่หกสิบปีที่ผ่านมากเหงื่อใครมอบพระทัยพระวรกายให้ปวงชน พระอบรมบ่มสอนด้วยพระทัยรักมิรู้จักเหน็ดเหนื่อยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยไม่สับสนเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจไม่อับจนพระทรงค้นทรงคิดเสาะหามา เศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่เพื่อคนไทยพระองค์ทรงค้นคว้าใช้ได้จริงบันทึกเป็นตำรา มากคุณค่าถ้านำใช้ไม่ทอดทิ้ง ด้านการเมืองตรงนี้สำคัญนะครับท่านฟังสักนิดหนึ่ง ด้านการเมืองพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นราชาประชาธิปไตยจริงปฏิบัติตามกฎหมายไม่เฉยนิ่งปฏิบัติจริงทศพิธราชธรรม เกิดวิกฤตการเมืองเรื่องสิ้นชาตินักการเมืองอุบาทชาติถลำ ประชาชนหลงกลถูกกระทำพระองค์นำปัญหามาสั่งการ ตุลาการรับบัญชากล้าถลกล้างสกปรกเริ่มสะอาดด้วยอาถรรพ์แสงรำไรเริ่มส่องชัชวาลอีกไม่นานแสงทองส่องนำไทย เพราะพระองค์ทรงเป็นจอมทัพชาติทรราชทรพีที่อาศัยไม่สำนึกไม่รู้สึกต้องหมดไปเพราะพระผู้เป็นใหญ่เจ้าแผ่นดิน ยังมีอีกทหารหนึ่งครับที่เราลืมนึกถึงคือจอมทัพชาติคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทหารของประชาชนครับ ผมจะ สรุปตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพราะพระองค์ทรงเป็นจอมทัพชาติทรราชทรพีที่อาศัยไม่สำนึกไม่รู้สึกต้องหมดไปเพราะพระผู้เป็นใหญ่เจ้าแผ่นดินขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับปรบมือให้กับปราชญ์ด้านการเกษตรนักต่อสู้เพื่อเกษตรกรด้วยนะครับ ลุงอนันต์กาญจนสุวรรณครับ พี่น้องแจ้งข่าวดีมาให้พี่น้องทราบนะครับ พี่น้องที่ไปแจกเอกสารที่สีลมสาทรตอนนี้กลับมาแล้ว เสียงตอบรับรายงานบอกว่าทุกคนที่ได้รับแผ่นปลิวแจกไปแล้วเขาบอกเย็นนี้พบกันที่มัคควานครับ ธนาคาร ธนาคารหลายแห่งครับพี่น้อง ได้แจ้งเตือนเป็นการภายในว่า ขอให้พนักงานสนใจการนับเงินหน่อยเพราะแต่ละคนกำลังเข้าอินเทอร์เน็ตดูความเคลื่อนไหวของพี่น้องที่หน้าจอ เอส ที วี
ค่ะ
เมื่อไรที่พี่น้องนัดกันมาก สมาธิของคนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ครับนับแบงค์นี่มีปัญหาดูไปดูไปก็นับแบงค์ไปธนาคารเลยเตือนพนักงานบอกว่าให้สนใจนับแบงค์เลิกงานค่อยมาที่นี่ครับ
ค่ะ สำหรับเอกสาร เจ บี ซี นะที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับไปนะต้องอ่านให้ครบทุกตัวทุกบรรทัดนี่เป็นสาระสำคัญนะคะว่าทำไมเราถึงต้องออกมาต่อสู้และรัฐบาลได้ทำผิดพลาดอะไรนะคะมีผู้คนสงสัยว่าพี่น้องประชาชนพันธมิตรของเราออกมาต่อสู้ตรงนี้เราไม่เคยหนักอกหนักใจเพราะว่าเราต่อสู้ด้วยความจริงแต่คำถามกลับตกไปอยู่ที่ว่าทำไมคุณอภิสิทธิ์คุณถึงไม่กล้าที่จะต่อสู้ความจริงแล้วสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดประชาชนเขาก็ไม่ได้กินหญ้าด้วยมันเคยมีไหมพ่อแม่พี่น้องว่ามีมนุษย์คนใดในโลกนี้บ้างที่จะเอาชนะความจริงด้วยความเท็จมันไม่มีหรอกไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องถูกเปิดโปงและกระชากหน้ากากออกมาอยู่ดีนะคะสำหรับในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ เรามีเวทีเสวนาสภากาแฟสภาประชาชนนะคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องมากันเยอะมากเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังสาระสำคัญให้ดีๆไว้และเรามีนายทหารผู้รักชาติอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะ